กราบสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับแม่อนนท์อีกแล้ว มาพ้อกันคลิปนี้ก็อยู่น้ำบรรยากาศสายฝนโปรยปลายเนาะพี่น้องเอ่ย ฝนตกอีกแล้วเนาะสองมื้อเรียงติดแล้วฝนตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่เฮือนพอดีเนาะพี่น้องเอ้ย มียังลูก ฝนตกคนน้อยห่าวบ่ <laughs> เพิ่นดิ้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังซักเครื่อง เข้ามาเข้ามาเข้ามา อย่าอย่าตากฝน ยันเป็นไข้อย่าตากเด้อเพื่อนเอาไว้ ตั้งไว้ยันเป็นไข้ ซักเครื่องยังบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะพี่น้องฝนเทลงมาก่อน กระซ้ำค่ะซักเครื่องยังเอเล่อยู่เนาะกู โอ้ยฝนเทลงมาก่อนพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแห้งมาเลย เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ฮอดฤดูเพิ่นแล้วเพิ่นก็ตกลงมา จะไปได้ลูกย่านฝนเด้อเด้อ ถึงอายฝนเป็นไข้ได้ลูกเข้ามาในพี่มา โอ้ยเนาะ ไปไปให้มันวิทย์ซะนะ โอ้ผู้น้ำไหลอยู่ลำทางเนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหอมอายดินเนาะพี่น้อง โอ้นก <laughs> บินปบฝนมา ห่าวอันนู้นน้อยก็ห่าวดองล่องพี่น้องเลยอย่าตากฝนลูก มาสบายสบายดีป้าลุงก่อนลูกมา สบายดีป้าลุงแน่ลูกน่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวลูก
สบายดีครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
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 เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วจะตากฝนกว่าลูก อย่าขี่ไปเจนั่นแต่ว่า อยู่บางขอต่อนะบัด
จะไปจะมา
ฝนตกเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า นี่ราคามันเป็นแบบช่วงนี้ฝนตกลงมามันได้เปียกแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้น้ำเดินเท้าอ่างเลยบาดนี้ อยู่บองทางมันต่ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาเบิ่งฟังนี่เนาะ ว้าว ตั้งแต่พ่อแข่งฝนมาใช่นี่
มาจากรถไฟมี
รถไฟเห็นบ่
แอน
โอ้ฝนแห้งดีเนาะ
เอง
โอ้หน้ามันเงาอยู่นี่มันคือบ่ไปใส่ละพ่อละบัน
ว่าเนี่ยนะก็ให้มันลงอยู่เลย
บ่มีทางลงบ่
เออ นี่ก็ลงไปแล้ว เออ
อย่าตากฝนนะลูก ต้นไม้เฮาเบิกบานเนาะพี่น้องเอ้ย ใบเพิ่นมีแต่ขี้ฝุ่น ใบอ่อนปง อากาศเย็นมั้ยลูก
หัว
โอ้ยเจ้าอย่าเล่นพาฝนก็ลูกล่ะ ย่านนะลูกย่านฝนตกนะ ถึงฝนนะเจ้าสิเป็นไข้ฮะ เล่นตามพิมพ์มันนั่น ฝนตกมันแห้งห่าวดองดอง ฝนตกเด็กน้อยห่าวเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> บอกว่าหมอยตากฝนมันบ่รอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเรียบร้อยแล้ว แล่นผ้าพลสองเทื่อสามเทื่ออะไรพี่น้องเอ้ยห้ามใบกับโบโย อย่าดิ้นลูกน้ำลายนะมันเปื้อน ดิ้นน้ำลายเปื้อนบ่งามบ่งามบ่เล่นลูกบ่เล่น บ่ต้องเห็นสายตาพิฆาตขนาดนั้นหรอก อืมบ่ต้องเล่นบ่เล่นบ่เล่นน้ำลายนะอืม บ่ต้องมายิ้มเจ้าสู้เลย จะยิ้มเจ้าสู้ยิ้มแบบไหน หืม ยิ้มมึงโยยิ้มเจ้าสู้นะ บ่แม่นบ่แม่น แบบนี้บ่แม่นแบบนี้ด่ะ <laughs> เลยฝนเริ่มห้วยแล้วเนาะพี่น้องไอ้ทางนอกพู มื้อนี้พากันอยู่เพื่อนมื้อนี้มาเมื่อวานนี่ทางยากเนาะพี่น้องไอ้มาแต่นา มาพระลาดขี้ตม ลึกทึกพี่น้องไอ้มาค่ำมาเมืด เพื่อผลยุดตกกับพอดีมาเลยเมื่อวานนี่ มาฮอดเพื่อนกับพอดีค่ำพอดี มาเปิดไฟอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยยิ้มเจ้าสู้ยิ้มแบบใดยิ้มอยู่ฮะ ยิ้ม
อมยิ้ม
ยิ้มแบบใดมายิ้มให้เบิ่งอยู่ ยิ้มเจ้าสู้ในบาทหนึ่ง เด้อ <laughs> แบบนั้นบ่ยิ้มเจ้าสู้นะยิ้มงามๆเลยสะ ยิ้มงามๆยิ้มงามๆแบบนั้น <laughs> ยิ้มเจ้าสู้เลยสะ ยิ้มเป็นตาฮักยิ้มแบบไหนยิ้มเป็นตาฮัก เฮ็ดแบบนี้ ยิ้มแบบนั้นบ่ยิ้มเป็นตาฮัก <laughs> คนน้อยห่าว มึงแน่ผมเปียกนะเห็นท่อนนางหัวผมบางเฮงฮอดฤดูฝนมาแล้วกา เคลียร์ก็ออกมานี่ก็มีแต่ขี้ดินเนาะพี่น้องรถเหยียบขี้ดินมาแล้วก็มาจอดแล้วก็มีแต่ขี้ดินพี่น้องเนาะ โดย อากาศเย็นพี่น้องเอ้ยก็ตกโดนเติบแล้วเนาะสิบกว่านาทีเนี่ยยังบ่หยุดพี่น้องเอ้ย แต่ว่า กะห้วยอยู่เนาะเฮงนี่ก็ประมาณห้านาทีพี่น้อง เจ้าอย่าตากฝนนะลูก เจ้าอย่าตากฝนนะ
แม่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 
เอ้ยช่างนี่มา เอ้ย
แม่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 
เอาเนาะพี่น้องไอ้ท้ายคลิปนี้เฮากะ สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายบรรยากาศฝนตกบ้านเฮาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนํกันผู้น้ำทางพุ่นล้นทางนะพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่งขึ้นไปเลินบักลายนึงผู้ เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบด้วยบรรยากาศ สายฝนโปรยปลายเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี